สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox นะ map ปลูกผักนั่นเองอันนี้คือแบบว่าผมมาเล่นแบบไม่รู้อะไรเลยนะครับแบบไม่รู้อะไรเลยเฮ้ย มี seed มีขาย ขายก่อนเลยไหมครับ <laughs> โอเคผมมี shovel หนึ่งอันนะแล้วก็มีแปลงเยอะมากเลยอันนี้มันคืออะไรอ่ะสามร้อยกว่า Robux นี่คืออะไรเรามาหา seed เราดีกว่าซึ่งตอนนี้นะครับเรามีตังค์อยู่ประมาณยี่สิบบาท ยี่สิบบาทเองเหรอวะอ่าไอไอพวกเนี้ยมันจะทำให้เราแบบว่าโตขึ้นเร็วปะเฮ้ยแต่น้ำเอามาก่อนเอามาก่อนผมว่านะ อ่าเอาเป็นสักอันนึงละกันนะอันนึงอันนึงร้อยเก้าสิบเก้า Robux มาดูว่าเราจะได้อะไรเปิด ปั๊บ ฟึบอ่ะอ่ะอ๋อมันเปิดให้แล้วเหรอคือเราต้องเอาไปปลูกใช่ไหมอันนี้ อ่ะอ๋อปลูกอย่างนี้โอเคมีสคริปต์มีนี้ด้วยอ่ารดน้ำครับรดน้ำเว้ย <laughs> ทำไมรถฝั่งนี้อ่ะเฮ้ยเรามียี่สิบบาทนี่ใช่ปะเดี๋ยวเราเราซื้ออย่างอื่นดีกว่าโอเค เออหรือว่าเราจะรออันโตดีวะผมว่ารอรอโตดีกว่าหนึ่งศูนย์ ready เก็บปั๊บยังไงต่อได้อะไรได้อะไร ปึ๊บทำไมมันบินนานโอ้โหได้หอยทากแล้วหอยทำอะไรได้อ่ะหอยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เราสามารถทำให้มันแบบว่าอันนี้ได้เหรอ เดินอันนี้เก็บปลูกผักจริงปะเนี่ยเหมือนเราเลี้ยงน้องเลยอ่ะผมว่านะถ้าให้คิดนะก็คือน้องเนี่ยทำให้พืชของเราน่ะนั้นได้โตขึ้นกว่าเดิมนะโอเคเราก็ซื้อไอ้ common นี้ก่อนตอนนี้เรามี Robux อยู่นะครับ <laughs> เราก็จะใช้ Robux ในการซื้อใช่ไหมล่ะทุกคน pumpkin เนี่ยน่าจะดีนะ pumpkin เนี่ยเห็น เห็นเขาแนะนำมากันนะสองร้อยสิบ Robux <laughs> เป็นการที่แบบว่าเล่นแบบใช้ Robux ในการเล่นอะ <laughs> มันมีรดน้ำอะไรนี้ด้วยโอเคเดี๋ยวผมขอเอานี้อีกตัวนึงเลยละกันนะเพราะว่าผมอยากได้แบบของให้มันดีๆโอเคเดี๋ยวผมใช้ Robux ให้หมดเลยละกันวันนี้เรามาใช้ Robux กันวะแล้วก็อ่าซื้อไอ้นี้ด้วยแต่ว่าข้างล่างเนี้ย ผมไม่รู้นะว่ามันจะดีหรือเปล่าโอเค ไอ seed นี้ใส่ตรงนี้ปุ๊บอืมแล้วก็อันนี้ใส่ตรงนี้ รดน้ำนิดหน่อยโอเค แล้วก็ pumpkin ปลูก pumpkin นี้สองร้อยเลยนะ สองร้อย สองร้อย Robux เลยนะโคตรแพงแพงจัดแล้ว shovel เราเราเอามาขุดอะไรอะเนี่ย เฮ้ยโตแล้วเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บเราได้มาแล้วนะครับอันนี้ ขอละขอตัวแบบดีๆนะไม่ใช่ไม่ใช่หอยทากเลยปะขอแบบไม่ใช่หอยทาก เฮ้ยทำไมตัวนี้มันเล็กกว่าตัวนี้อะ เฮ้ยตัวมันเล็กกว่ากันนะเนี่ย เฮ้ย อันนี้อันนี้เก็บได้ปะอันนี้เก็บได้ปะหรือว่าเราต้องใช้ shovel ในการขุดเก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ มันอันนี้อันนี้ผิดบอกได้นะครับทุกคนผมว่านะเราน่าจะต้องปลูกทั้งหมดปุ๊บเราเรากดอันนี้ปุ๊บมันก็จะโตขึ้นใช่ปะ นี่ผมว่าใช่ว่ะโอ้โหกี่เปอร์เซ็นต์น่ะสิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ <laughs> รออีกกี่วันวะเนี่ยมีปุ๋ยปะเนี่ย เฮ้ยอยากได้ปุ๋ยอะมีปุ๋ยเปล่าตรงกลาง มีอะไรตรงนี้เฮ้ยอะไรอะคืออะไรอะอันเนี้ยมีอะไรซื้อไหมอะเพื่อนซื้ออะไรได้ปะโลบง Robux เลย มีปะเฮ้ย มีกบด้วยมีอะไรวะเนี่ยมันคือไข่แล้วอันนี้ก็คือ seed อ๋อ seed อันนี้ดีเปล่าวะ เฮ้ยแต่ว่าถ้าได้อันนี้มาคือแบบดีเลยนะนี่แต่ไข่ก็น่าจะดีปะวินกฮูกน่าจะเป็นอีเวนต์อะไรแน่ๆเลยสักอย่างหนึ่งอะอยากได้ seed ว่ะ seed แบบดีๆอันเนี้ยสองจุดสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ผมว่าเยอะนะไม่เอาอะไปดีกว่า <laughs> เปลืองตังค์บางทีมันแบบว่ามันหมดสต็อกเยอะนะเราก็ต้องมาหาอะไรที่มันปลูกแบบดีๆนะผมว่าผมจะปลูกสตรอเบอรี่ให้หมดเลย อ่ะเอาเอาแบบว่าซื้อให้หมดเลยอ่า โตเร็วๆนะครับโตเร็วๆนะครับรีบโตนะครับผมเฮ้ยเหมือนเราเก็บอันนี้ได้แล้วเฮ้ยเก็บได้ไวมาก เฮ้ย ไอพวกนี้เก็บได้ไวมากเหมือนจะโตได้อีกนะนะ เออเก็บเก็บครับเก็บให้หมดครับเก็บให้หมดครับเราไปขายสิได้เท่าไหร่ ไม่รู้นะเรามีกี่อันเรามีเยอะมากตอนนี้ขอขายแบบทุกอันเลยนะครับพี่ร้อยแปดสิบบาท โอ้ my god รอบนี้ผมเก็บมาเยอะมากๆไม่รู้นะว่าจะได้เท่าไหร่ สามร้อยหกสิบบาทได้อยู่ <laughs> ได้อยู่เออได้อยู่เลยตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งพันอ่า tomato seed ก็น่าสนใจอยู่นะแต่อย่างอื่นมันก็น่าสนใจโอเคเดี๋ยวรออีกสามวิไม่ใช่สามวิดิสามสิบนาทีสามสิบสามสิบวินาทีเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะมีอะไรมาให้เราบ้างนะโอเคผมจะมาซื้ออันนี้อีกหนึ่งแพ็คละกัน <laughs> ใช้แบบใช้แบบฟุ่มเฟือยสุดๆไปเลยโอเคมาปลูกตรงเนี้ยน่าจะดีสามตัวแล้วนะสามอันแล้วนะจะพัน Robux แล้วนะยังไม่ได้เลยเลยอ่าตอนนี้มีอะไรมาขายบ้างเออมี potato ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย watermelon watermelon seed ไม่รู้ดีป่ะนะ cactus cactus หรอ ผมว่าโอ้โหแคคตัสหมื่นห้าแป๊บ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 ตอนแรกจะซื้อแคคตัสตอนนี้ตัดสินใจแล้วไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันโดนตัดแน่ๆอ่ะเอานี้หกอันเหมือนเดิมป่ะขอตัวดีๆขอตัวดีๆไม่อยากได้อันนี้แล้วอยากได้หอยทากแล้วไอ้เฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเฮ้ยตอนไปเรียกไอ้อะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรใหญ่ ใหญ่มากอันนี้เท่าไหร่เนี่ยมีสองอันด้วย ขอ seed ดีๆหน่อยเพื่อน เราอยากได้ seed ดีๆสักอันน่ะคือแบบไออันสองจุดห้าก็ได้ไม่ไม่หวังเยอะไม่หวังเยอะสองจุดห้าไปสองจุดห้าไปเออพรีเมียมปั๊บพึบเอาไปปลูกใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเรากดได้เลยเรากดได้เลยขอพี่ ไม่ แม่งเอ้ยอากากสุดเลยปะเนี่ยเฮ้ยผมมีโกเบอรี่เหรอเรียกมาตอนไหนวะเนี่ยโกด้วยโอเคผมจะเอานี้นะครับปลูกไว้ตรงอ่าตรงนี้ละกัน มาลุ้นกันนะครับว่านี้ได้เท่าไหร่นะครับอย่าลืมไปซื้อเสื้อกันนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ต้องเป็นตัวที่ดีที่สุดใน <sighs> ประมาณนี้แล้วกันพอแล้วนะเราจะไม่เติมแล้วนะครับทุกคนเราจะไม่เติมแล้วโอเคไหมครับรอบนี้ทำกำไรได้กี่บาท ปึ๊บ สี่พันสี่ร้อย โอ้ my god โอ้ my goodness เฮ้ย bamboo seed สี่พันจัดดิ เอาสักสองอุ้ยอยากได้อยากได้อีกอันนึงอ่ะผมอยากปลูก bamboo อ่ะ bamboo อีกหนึ่งอันเฮ้ยทำไมตรงกลางมันมันใหญ่จังอ่ะไอ้สองอันนี้ก็ยังไม่เสร็จทีเนาะเฮ้ยตอนนี้สูงมากเฮ้ยมันจะสูงถึงไหนเนี่ย bamboo อันเนี้ยอันข้างๆคือแบบโคตรน้อยอ่ะเอ่อตอนนี้กระเป๋าเต็มมาดูว่า bamboo ที่เราเก็บมาขายได้เท่าไหร่ปึ๊บ หกหมื่น เฮ้ยเอาจริงดิเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยหกหมื่นเลยโอ้เฮ้ยโอเคผมรู้ว่า challenge วันนี้คืออะไรเราจะหาตังค์หนึ่งล้านภายในวันนี้นะครับผมบอกเลยผมต้องได้ตังค์หนึ่งล้านวันนี้ ตอนนี้เรามีหกหมื่นเก้าแล้วเฮ้ยมีกำลังใจในการเล่นด้วยเนี่ยเฮ้ย สุดยอดไปเลยอุ้ยซื้อซื้อซื้อครับซื้อครับซื้อครับเหมือนพี่ย่าจะมาโอ้โหพี่ย่า เก้าจุดหก บี สภาพเอ่อ มีอะไรให้ผมไถ่ไหมครับพี่ หืม เฮ้ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ยอะไร คืออันไหนคือผมเอาอันไหนได้บ้างอะไรอ่ะ <laughs> น่ารักจังอ่ะเฮ้ยเขาไปเอาในตัวฝั่งนู้นมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเอาตัวกากมาให้ปะเนี่ยเออตัวหน้าอย่างนี้ อะไรอ่ะตัวกาก เฮ้ยพี่ย่าให้อะไร พี่ย่าได้อะไร เฮ้ย มันคืออะไร คืออะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มันบูทด้วยเหรอถ้ามีเพื่อนมาปลูกได้ป่ะเนี้ยเฮ้ยเอาขาย <laughs> ให้มาอย่างนี้ผมก็ขาย ขอเลยละกัน ขายได้ไร เก้าแสน ขายได้เก้าแสนสภาพ จะว่า จบเลยไม่ได้ถ่ายรูปกับไอ้ผลเมื่อกี้ด้วยโอเคทุกคนเรามีตังค์ล้านหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้เข้ามาเองนะอันนี้เขาแบบผมก็ไม่รู้ว่าเข้ามาเองนะฟาร์มยังกากเลยโหฟาร์มยังกากเอามาฟาร์มอะไรมากากกับพี่เฮ้ยแต่เขามีนกฮูกเฉยเลยอ่ะอ๋อไอตัวสี่เปอร์เซ็นต์นี่เปล่าวะ โอ้ใหญ่มากแอปเปิลใหญ่มากขอเลยละกันเฮ้ยอันนี้เฮ้ยโอ้เฮ้ยอันนี้อันนี้ก็เก็บได้ป่ะเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวเราจะไปขายรอบนี้นะมาดูว่าเราจะได้ตังค์เท่าไหร่นะครับขายปุ๊บห้าหมื่นโอ้ my god ขายอันนี้เมื่อกี้ได้เก้าแสนแล้วอันอื่นมันก็ไม่ตื่นเต้นแล้วอ่ะแล้วก็เติมไปเยอะอยู่นะเนี่ยไอ้น้ำนี้คืออะไรอ่ะอยากได้อ่ะอยากได้ที่รดน้ำอ่ะ อะไรอีกอ่ะ เขาให้อะไรเลยอีกอ่ะอ่าให้ก็เอาเลยครับโห coconut ยังใหญ่โอ้ my god คืออะไรอ่ะเนี่ย ขายดีครับรออะไรอ่ะ ฮึบได้อะไรได้อะไร เฮ้ย โอ้ โอเคนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็พอไว้เท่านี้ก่อนละกันเพราะว่าตอนนี้เราได้ตังค์หนึ่งล้านบาทแล้วโดยการที่ให้พี่ย่ามาช่วยนะครับไม่ได้มาช่วยหรอกอยู่ๆแล้วก็ไถ่เขานี่แหละแต่เขาออกไปละ อยู่ๆก็ตังค์แบบว่าไม่ให้อ่ะเป็นเศษนะ โอเคเดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บตังค์ให้ถึงห้าร้อยล้านกันดีกว่าไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะพยายามเล่นให้มันถึงแล้วกันแล้วก็จะไป หนึ่งพัน ล้านไปหมื่นล้านแสนล้านอะไรอย่างนี้เลยโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับจุ๊บๆฮิฮิเจอกัน